Hi สวัสดีครับ พบกับป๋าดาก Official เช้าวัน ศุกร์ นะครับ ก็วันนี้พาขึ้นมา บนมุมสูงของ สวน สุขภาพ สวนสิริกิติ์นะครับ ภายในสวนนี้ก็จะมี ศูนย์กีฬา นะครับ มีศูนย์กีฬา มีพวกบาสเกตบอล มี table อะไรอะ ไม่ใช่ table tennis นะ นะครับ ก็มีมีฟุตซอลอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีสนามกีฬา มีอาคาร อาคารสำหรับการ เล่นกีฬา ใครชอบแบบไหนก็จัดตามจัดได้ตามสบาย นะครับ ใครชอบแบบใดก็จัดได้ตามสบาย ลมเย็นสบาย นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ลมเย็นสบายเลย อ่ะปิดไฟเรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็ลมเย็นสบาย ก็ไม่เป็นไรเริ่มสว่างแล้ว นะครับ วันนี้ก็ ไม่รีบหรอกนะ ไม่ไม่ไม่ถ่ายแต่เช้านะครับ ก็เช้าเช้าก็มองหน้ากันไม่ค่อยเห็นนะเนาะ ก็เอาสายๆหน่อย วันนี้ก็ แต่แปลกนะ อากาศก็ร้อน แต่ว่ามีน้ำค้าง เนี่ย พอเราจับดูราวราวเหล็กเนี่ยนะ จับดูราวเหล็กเนี่ยมีน้ำค้าง นะครับ ก็แปลกมันร้อนๆมันมีน้ำค้างได้ แต่ก็เห็นตามต่างวันเดือนหลายหลายหลายช่องเขาก็บอกว่าน้ำค้างก็ลงแรง นะช่วงเช้าก็ ตามต่างจังหวัดก็คงจะพอจะเย็นๆหน่อยอยู่หรอกมั้ง คิดว่านะครับ แต่ในกรุงเทพก็ มีสองฤดู ฤดูร้อน กับฤดูร้อนมาก นะครับ ในกรุงเทพก็ประมาณนั้น ลมเย็นพัดโชย ผ่าน ลมเย็นพัดโชย กระทบร่างกายก็สดชื่นดีนะครับ เช้าๆนะ ใครที่ ไม่ค่อยไม่เคยได้รับบรรยากาศ ลมแผ่วๆเย็นๆตอนเช้าก็ ลองลองตื่นแต่เช้าดูนะครับลองตื่นแต่เช้าดู ก็จะได้บรรยากาศ อีกแบบหนึ่ง นะครับ ให้ดู สระบัว คลองบัว ด้านล่าง นะครับกำลังขึ้นกำลังแตกใบใหม่กำลังขึ้นยอดใหม่ใบใหม่ นะครับ สวยเลยทีเดียวมองไกลๆก็เห็นเป็นเกาะเป็นเกาะเป็นเกาะอยู่นะ เห็นเป็นเกาะเป็นเกาะอยู่นะครับ เจตนารมณ์คือเขาจะทำให้เป็นคล้ายๆบึง บึงธรรมชาติ นะเจตนารมณ์จะทำให้เป็นคล้ายๆบึงธรรมชาติ มีเกาะ มีเกาะมีต้นไม้ เป็นบึงบัวอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็กำลังสวยเลยทีเดียว กำลังแตกใบใหม่ขึ้นมาสวย นะครับ พาขึ้นมาชมสูงชมมุมสูงมั่ง นะครับอยู่แต่ข้างล่างบางทีก็ อาจจะได้ feel เดิมๆนะอาจจะได้ feel เดิมๆ เดี๋ยวจะพาเดินไปดวงไปดู อ่า อาคารศูนย์กีฬาเขา นะครับอาคารศูนย์กีฬา นะ ช่วงนี้ก็เดินชมธรรม บรรยากาศธรรมชาติไป นะครับ เหลือง ปรีดียาธรเอ๊ะแต่ต้นนี้แปลก มันเคยมันมันจะมีแบบที่เป็นเป็นดอกที่เป็นช่อเป็นดอกซ้อน เป็นชั้นๆก็มีนะเหลืองปรีดียาธรแต่ว่าต้นนี้ไม่ เป็นดอกธรรมดา ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ชอบไปดูต้นข้างหน้าที่เป็นยังไงเป็นดอกเป็นดอกซ้อนไหม หรือมันไม่ซ้อนหรือมันเกาะกันเป็นกลุ่มเฉยๆไม่แน่ใจ นะครับ ไม่แน่ใจ อืมมันเกาะกันเป็นกลุ่มเฉยๆหรอกไม่ได้ซ้อน เราดูผิดเอง นะครับ เหลืองปรีดียาธร จริงๆแล้ว ไม้ผลัดใบเนี่ย ต้นหูกวาง ก็สวยนะ ใบจะออกแดงๆก่อนเขาจะผลัดใบก่อนเขาจะร่วงลงดิน นะครับ แล้วก็แตกยอดใหม่ก็สวย มันเป็นไม้ที่ใบสวยฟอร์มสวย นะครับแต่ว่า เอ่อรก รกมาก ใบเขาเยอะเวลาเขาร่วง เพราะฉะนั้นก็ถ้าปลูกตาม ตามบ้านคงไม่เหมาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวหนอนก็เยอะด้วยสำหรับสำหรับหูกระจงเอ้ยหูกวาง นะ ไม่เหมาะที่จะปลูกในบ้าน นะครับเพราะว่า เวลาเขาติดลูกอะโอ้โห ร่วงเกลื่อน แต่ว่า ถ้าคนขยันก็ไม่เป็นไร นะครับมันก็ปีละครั้ง แต่ว่าถามว่ามันดีไหมมันก็ดีมันได้ร่มเงาดี นะครับร่มเงาเขาดีใบเขาใบใหญ่ใบกว้างแล้วก็เวลา เราต้องการร่มเงาเนี่ยมันจะมันจะมันจะเหมาะมากเลยสำหรับ หูกวาง นะครับ จะเหมาะมากเลยสำหรับหูกวาง เจอทางลงแล้ว พอลงก่อน เหนื่อย <laughs> ก็จะเดินไปศูนย์ ก็จะเดินไปศูนย์กีฬาคงเดิน คงไม่ไปแล้วล่ะเหนื่อย เหนื่อยแล้ว นะครับเหนื่อยแล้วยอมรับว่าเหนื่อย วันนี้ วันนี้ไม่วิ่งวันนี้เดินเอา นะครับวันนี้เดินเอา แต่แค่แค่เดินก็ รอบ รอบสวนนี้ก็ โอ้ รอบไปสามกิโลกว่าเกือบสี่โลเหมือนกันนะรอบหนึ่ง นะครับ แล้วก็มันเดินสะสมเดินเดิน เดินเดินในเดินสะสมเดินซอกแซกซอกแซกเข้าไปอีก ไปเดินกลับดีกว่า ที่เห็นอยู่นั่น โน่น โน่นนะครับศูนย์กีฬาเขา อันนี้เขาก็กำลังจะ ถัดไปจากนู้นถัดไปด้านนู้นนะครับถัดไปด้านนู้น ศูนย์กีฬา นะครับสำหรับคนที่ต้องการ เล่น ฟุตบอลเป็นฟุตซอล บาสเกตบอล อะไรพวกนี้นะครับ เทคบอล เน็ตบอลนะครับเน็ตบอลเทคบอล นะครับก็มีอยู่ข้างใน ใคร ต้องการก็ตามอัธยาศัย นะครับใครต้องการเล่นก็ตามอัธยาศัยเข้าไปเล่นได้ นะครับเข้าไปเล่นได้ อาคารหนึ่งอาคารสอง นะก็จะมี นี่ แบดมินตัน นะครับ นั่น ซ้ายมือก็จะเป็น อาคารแบดมินตันสนามแบดมินตัน นะ เดี๋ยวป๋าดากก็คงไม่พาเดินไปหรอก แค่เดินไปที่รถนี้ก็จะขาลากแล้ว นะ เข้าสวนก่อนดีกว่า นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา โอ้ยผักบุ้งงามงามเดี๋ยวเอาผักบุ้งให้ดูก่อน กินเป็นไม่ได้ ดูผักบุ้ง ผักบุ้งแล้วก็ผักอะไรอ่ะผักอีแปะ ผักบุ้งอย่างงาม นี่ โอ้ย เห็นของกินอดไม่ได้ นะ ของกิน เห็นของกินแล้วอดอดที่จะรีวิวไม่ได้ นะครับ ก็มันเป็นวิถีชีวิตนะ เป็นวิถีการชีวิตเป็นวิธีการอยู่การกินมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของมนุษย์ ของสัตว์โลกไม่ใช่แต่มนุษย์เป็นของสัตว์โลกนี่แหละ นะครับ เห็นปลาตัวเล็กๆขึ้นพอสมควร เนี่ยก็เริ่มปลาก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะมานะ ผักบุ้งที่ที่ที่เลี่ยๆอยู่กับอ่ากับน้ำก็โดนปลาปลานิล ปลานิลตอดปลานิลกิน นะก็โอเค เรื่องของธรรมชาติ ก็สุดยอดอยู่แล้ว นะครับ เห็นยอดผักบุ้งแล้วโอ้ตายงามมาก งามมากงามมาก นี่ อะไรนี่ กบ อุ้ยเต่า เต่าอ๋อหัวเต่า ตัวค่อนข้างใหญ่อยู่นะ เห็นไหม อืม หัวเต่า นั่น กินอะไร กินผัก โดนกัดแหว่งไปหมดเลย นะ โอ้ตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ ตัวใหญ่อยู่เอา ตัวใหญ่อยู่ครับ เต่าก็ นะ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนดีกว่า นะครับ ก็ขอจบคลิปตรงนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมมาดูนะครับ ก็ ไว้โอกาสหน้าไว้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ นะครับก็ให้ดูดอกไม้สวยๆดอกบัวงามๆ นะครับธรรมชาติภายในสวนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ <coughs> สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม